สวัสดีครับ คุณผู้ชมทาง MassAutoCar นะครับ วันนี้ผมตระกูลตินธมิตรมาขับเจ้า neta S ครับ ก็ถือว่าเป็นสปอร์ตซีดานที่อาจจะยังไม่มีความชัดเจนในเรื่องของการทำตลาดว่าจะเมื่อไรอย่างไร แต่จริงๆแล้วที่ประเทศจีนเนี่ยขายแล้วนะครับ ก็อยู่สักประมาณล้านไปปลายนะครับ เกือบเกือบสองล้านเข้าไทยมาก็ลองประเมินราคากันดูแล้วกันนะครับ แต่วันนี้อยากจะมาพูดถึงเรื่องของ handling ภาพรวมเวลาที่มาอยู่ในสนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับว่าอาการตัวรถจากที่เราได้จับอาการเนี่ยเป็นอย่างไรและรถเนี่ยขับสนุกหรือว่ามี performance อย่างไรบ้างนะครับ เท่าที่ได้ลองขับนะครับน้ำหนักตัวรถเยอะนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่เนี่ยมีขนาดความจุถึง เก้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์เลยทีเดียว แล้วก็จริงๆเนี่ยตัวระยะทางเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการเหยียบการขับของเราด้วยนะครับ เพราะว่าจริงๆเขาเคลมไว้เนี่ยระดับ หกร้อย กว่ากิโลเมตรเลยนะ แต่พอมาขับในสนามตัวรถเนี่ยเป็นมอเตอร์คู่นะครับ มีมอเตอร์ทางด้านหน้า แล้วก็มอเตอร์ทางด้านหลังนะครับ เป็นขับสี่ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยพอมาขับเน้น performance ในโหมดสปอร์ตนะครับ ก็จะทำให้ตัวรถเนี่ยระยะทางก็ลดลงนะครับ แต่มันก็เป็นการคำนวณ คือตัวรถเนี่ยเทคโนโลยีเยอะมาก จะสังเกตว่า size body นี่คือใหญ่นะครับ นี่เป็นรถที่คันใหญ่ อาการก่อนเลย พอรถมันใหญ่ แม้ว่าช่วงล่างเนี่ยจะพยายามเซตมาออกมาในรูปแบบที่ให้มัน firm ก็ยังมีอาการยุบตัวเวลาเราหักวงเลี้ยวเข้าโค้งแรงๆ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาก็ไม่ได้เซตมาจนกระทั่งแบบมันแข็งจนกระด้าง คือมันยังมีความนุ่มนวลอยู่นะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าโอ้โถงนั่งสบายนะครับ แต่พอมันเซตมาแบบนี้จะ firm ก็ firm สุดไปเลยก็ไม่ได้ใช่ไหมครับ ก็เผื่อคนนั่งหลังด้วย แต่พอเอามาขับในสนามด้วยน้ำหนักตัวรถขนาดนี้ครับ มันก็ส่งผลเหมือนกัน ความตึงมือเนี่ยแม้ว่าจะอยู่ในโหมดอะไรก็ตามนะครับ เวลาเข้าโค้งแรงๆเนี่ยพวงมาลัยเนี่ยมันสู้ด้วยแรง G ของตัวรถนะครับ พอน้ำหนักโมเมนตัมมันเปลี่ยนนะครับ เวลาที่เราเนี่ยหักเข้าโค้งนะครับ คือมันดึงไม่หมดอะคือเราเองเนี่ยก็ต้องใช้พละกำลังเหมือนกัน แต่มันไม่ได้ถึงขั้นแบบขับยากนะครับ มันก็ไม่ได้ขับยาก คือที่ผมบอกทั้งหมดเนี่ย เนื่องจากว่ารถมันแรง รถมันแรงเลยอ่ะนะครับ คือแรง ศูนย์ถึงร้อยเขาเคลมไว้ที่ สามจุดเก้า วินาที ในรุ่นที่เป็นมอเตอร์ สอง ตัวนะครับ แต่จริงๆแล้วมันจะมีรุ่นที่เป็นรุ่นรอง จริงๆจะบอกว่ารุ่นรองก็ไม่เชิง เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีระบบพวกระบบอัตโนมัติเนี่ยทำงานเยอะกว่าเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ เรียกว่าขับอัตโนมัติเนี่ยก็หักหลบได้เองนะครับ เวลาที่ใช้ถนนที่เมืองจีนนะครับ มีเรดาร์มีกล้องมากกว่าทางด้านของตัวท็อป จะเรียกว่าตัวท็อปได้ไหม ก็เรียกได้ โดยตัวท็อปเนี่ยเขาก็เรียกว่า Special Version และถ้าหากว่าเป็นรุ่นที่แบบมีออปชันที่เขาเรียกว่า Rider Version แล้วกัน ตัว Rider Version เนี่ยมันจะไม่สามารถเปิดประตูเป็นปีกนกแบบนี้ได้นะครับ อ่ะ ปีกนก ปีกนกนะ เปิดยังไงใช่ไหมฮะ นี่สามารถสั่งเปิดได้จาก กุญแจนะครับ นี่ ได้ไหมเนี่ย
เปิดเปิดกระจกซะแล้ว
อ่ะเปิดกระจกเหรอ เฮ้ย นี่ไง นี่เป็นไง มีเสียงด้วย เหมือนรถมันแบบ เหมือนรถมันคุยกับเราอ่ะ เคยดูหนังสมัยก่อนไหม เคยดูไหมเอ้ย ใครแบบเกิดทันยุคผมยุค เก้าสิบ คุณต้องเคยดูไอ้นี่ไหม มอเตอร์ไซค์สลาตัน เด็กยุคนี้ไม่รู้เลยนะเนี่ย แก่แล้วเนี่ย ที่มันมอเตอร์ไซค์มันคุยกับคนได้อ่ะ คืออารมณ์มันประมาณนั้นเลยอ่ะ ใช่ไหม เข้าเข้าใจไหมฮะ เมื่อกี้เนี่ย เห็นไหมนี่คือ มันติดแล้วนะ ระบบมันทำงานแล้วนะครับ สามารถสั่งปิดได้นะครับ ก็คือกด ค้างไว้ สักประมาณกี่นาที <laughs> แล้วกดอีกทีนึง เฮ้ย นี่ไงปิดละ อ๋อมีแบบปิดค้างได้ด้วยเหรอ สมมติเราไปโดนมือ นี่ นี่มีไฟติดด้วย นี่มีไฟติดที่โลโก้ แล้วก็มีเสียงด้วย ลำโพงมิติเสียงดีไหม ดีเนาะ ข้างในนะครับลำโพงเนี่ยมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ตำแหน่ง แล้วก็ร้องคาราโอเกะได้ด้วย ฟังก์ชัน ที่เมืองจีนเขาติดมาให้ คือเมืองไทยไม่รู้ว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่แบบในเวอร์ชั่นของประเทศจีนนี่คือเหนือล้ำเลย อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ข้างในยังเป็นหน้าจอรองรับภาษาจีนหมดเลยนะครับ ก็อาจจะต้องแบบเดาๆกันหน่อยว่า อันนี้คือโหมดการขับขี่นะ อันนี้วิทยุนะ อันนี้การสั่งการด้วยเสียงอะไรแบบนี้นะครับ อ่ะดูฮะ ดูหน้าตาครับ นี่ เป็นไง ทำหน้าที่เป็นทั้งไฟเลี้ยวนะครับ Daytime Running Light เนี่ยมีไฟเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ดูสิ เทคโนโลยีนะครับในเรื่องของพวกไฟสูง auto adaptive นู่นนี่นั่น อันนี้คือแบบจัดเต็มเลยนะฮะ ก็เป็นรถ performance ของ Neta เขานะครับ เซ็นเซอร์รอบคันนี่เต็มไปหมดนะครับ เห็นแบบนี้กล้องเพียบนะครับ ไม่ว่าจะกล้องทางด้านหน้า นี่เห็นไหมเซ็นเซอร์อีกเท่าไหร่อ่ะ ด้านหน้าก็มีใช่ไหมมีอีกไม่พอ มีกล้องอยู่นี่อีก นี่ นี่ก็กล้อง นี่ก็กล้อง กล้องเยอะไปไหน ฝั่งนู้นก็มีอีกนะครับ เฉพาะฝั่งนี้เท่านั้นเนี่ย ผมว่ากล้องเนี่ยต้องมีเป็น สิบ ตำแหน่งอะน่าจะเกินนะครับ น่าจะเกินเลย สัญลักษณ์นี่ S นะครับ กระจกบานหลังนะครับ นอกเหนือจากว่าบานหน้า บานหลังเป็น rimless แล้วนะครับ ก็คือไร้ขอบใช่ไหมด้านหลังเนี่ยยังเป็น privacy glass ด้วยนะครับ ก็คือจะเข้มกว่านะครับ ให้ความเป็นส่วนตัว กระจก glass roof ก็ป้องกันเรื่องของ ยู วี นู่นนี่นั่น แต่ถ้าหากว่าใครไม่พอใจอยากจะไปติดฟิล์มเพิ่ม อันนี้แล้วแต่นะครับ แล้วถ้ามาดูเนี่ย มันจะออกเป็นแบบฟ้าๆนะ มองจากด้านในก็เหมือนกันเนี่ย มีกล้องอ่ะ กล้องที่ผมติดนะครับ ตอนผมนั่งทางด้านหลังเนี่ย เห็นเนี่ย ติดจากข้างในเนี่ย โอ้ยแบบมันดู มันดูว้าวมาก มันดูว้าวมาก ล้อนะครับ และยาง นี่เขาให้เป็น Michelin Pilot Sport โฟร์ นะครับ ก็เน้นสมรรถนะอยู่แล้ว ยึดเกาะดีครับตัวนี้ ไซส์เนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็น สองสี่ห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบเก้า แม็กก็จะเป็นสีดำเงา เบรกจานนะครับ เป็นมีครีบระบายความร้อน เป็น performance brake อยู่แล้วนะครับ นี่ไม่ต้องห่วง ที่เจ๋งคือด้านท้ายตัวรถนะครับ จะเห็นว่าการออกแบบเนี่ย ไอ้หลังคา glass roof เนี่ย มันจะแบบลาบลงมาเลยนะครับ แล้วก็ซ่อนในเรื่องของไฟ ไว้ที่บริเวณ บานกระจกนะครับ มีตัวสปอยเลอร์ที่เป็นลาย Kevlar นี่ของจริงนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป ใช่ไหม เออ ปีกตัวนี้นะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นี่โอบรับนะครับ ทั้งหมดคันใหญ่นะ รถคันใหญ่ คันใหญ่เลยล่ะนะครับ นี่กล้อง เซ็นเซอร์นะครับ รอบคันนะคือสิ่งที่ต่างระหว่างตัวไอ้ Rida แล้วก็ตัว Special Version เนี่ยก็คือในเรื่องของเซ็นเซอร์เนี่ยแหละครับ ระบบ การขับขี่อัตโนมัติเนี่ย คือของตัวเนี้ยนะครับ แม้ว่าจะเป็นตัวที่มี performance ดีกว่านะครับ แต่ว่า ติดตั้งระบบ ช่วยเหลือการขับขี่เนี่ยเวอร์ชัน สามจุดศูนย์ นะครับ แต่ถ้าหากว่าเป็นตัว Rida เนี่ยมันจะเป็น Rida สี่จุดศูนย์ นะครับ แล้วก็ระบบประมวลผลเนี่ยจะแตกต่างกันนะฮะ ก็ถ้าเป็นตัว สี่จุดศูนย์ รู้สึกว่าจะใช้ของหัวเว่ย นะครับ เป็นตัวประมวลผล โอ้โห แต่ผมแบบอลังการงานสร้างมาก ให้มีกล้องตรงนี้อีกอะ เต็มไม่หมดแล้วดูซิการเก็บงานก็เรียบเลยครับ แบตเตอรี่แล้วก็เรียบไปเลยนะครับ ก็ทำให้หลักอากาศพลศาสตร์ของตัวรถดีนะครับ ที่สำคัญเลยก็คือว่า weight balance เนี่ยนะครับ หน้าหลังนะครับ balance อยู่ที่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นรถก็จะมี handling ที่ดีนะฮะ หน้าจอตรงนี้เนี่ยนะครับ เป็นหน้าจอแนวตั้ง touch screen นะครับ ขนาดของหน้าจอประมาณ สิบเจ็ด นิ้วเลยนะครับ แล้วก็ทั้งหมดเนี่ย ปรับจากหน้าจอตรงนี้ครับ เขาจะมีหน้าจอคือนี่ หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ หน้าจอ panel ตรงกลาง และหน้าจอสำหรับผู้โดยสาร เห็นไหมฮะ ทำงานแยกกันได้นี่นี่ร้องคาราโอเกะเป็นไง อ่า คือมันปรับจากนี้หมดนะครับ ปรับเบาะก็ปรับจากหน้าจอไม่มีนะครับ ปุ่มปรับอะไรตรงนี้ไม่มี มีแค่พวกสวิตช์กระจกอะครับ จะอยู่ที่แผงข้างประตูนะครับ การตกแต่งด้านในนะครับ คันนี้จะเห็นว่าเบาะนี่เป็นไง มีหนัง อย่าเรียกว่าหนังเลย เขาก็ทำมาเป็นหนังกลับเลยนะครับ เห็นไหม ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แล้วก็แผงข้างประตูพวกนี้ นะมีงานลวดลายดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็วัสดุที่เป็นแบบการตกแต่งเนี่ยคุณภาพดี มีความแตกต่างนะครับ แล้วก็ได้ความหรูหรานะครับเนี่ยมีเดินด้ายตะเข็บต่างๆ แล้วก็พวก ambient light ตกแต่งนะครับ เป็นเฉดสีต่างๆ ช่วยในเรื่องของอารมณ์การขับขี่ที่ดีเลย แล้วก็มีลำโพงเนี่ยลำโพงเนี่ยมีอยู่ในนี้ด้วยนะ นี่มีลำโพงอยู่ในนี้ surround มิติเสียงนุ่มนวลนะฮะ นี่หลังคาเป็นไง glass roof ที่ผมบอกนะครับ นี่ลำโพงเป็นไง ยี่สิบเอ็ด ตำแหน่งนี่ นี่ นี่ คือรถจีนนี่ ว้าวจริงๆนะ Power Outlet ใช่ไหม Wireless Charge ตัวนี้กุญแจนะครับไม่มีนะครับถ่านสามารถชาร์จโดยใช้ Wireless ได้ จะเอาแท่นชาร์จ Wireless ที่เราใช้กันอยู่แล้วนะครับ มาวางชาร์จก็ได้นะครับ แต่ถ้าหากว่ากังวลก็นี่ชาร์จไว้ตรงนี้ครับ นี่เลื่อนสไลด์มาได้เนาะนี่ครับ จะปรับเลื่อนเบาะนี่เป็นไฟฟ้านี่สูงต่ำนะครับ เข้าออกนะครับ ความสูงของตัวเบาะนะหรือเอนนะครับนี่ก็เป็นภาษาจีนหมดเลยเนาะนี่อันนี้เบาะหลัง นี่ นี่ปรับเอนได้เบาะหลังเป็นไง ร้ายกาจจริงๆอบอกในเรื่องของแรงดันลมยางนะครับ แล้วก็ตัวรถเนี่ยยังมีเรื่องของโหมดการขับขี่เนี่ยเป็น normal เป็น sport อะไรพวกนี้นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้แหละเนี่ยสปอร์ตน่าจะอันนี้แล้วก็ต้องมากดตรงนี้ด้วยนี่น่าจะมีสปอร์ตมี normal มี eco อะไรประมาณนี้มั้งนะครับ แต่อันนี้น่าจะสปอร์ตเนี่ยประมาณนี้ แล้วก็ระบบปรับอากาศแยกฝั่งซ้ายขวานะครับ นี่แอปต่างๆ โปรแกรมนะครับที่จะสามารถใช้งานได้ใช่ไหมแล้วก็ มันจะมีตัวนี้คุณเห็นไหมครับ อันนี้ทำหน้าที่เหมือนกล้อง ตัวนี้มีระบบสั่งงานด้วยเสียง ทำงานไวมากๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันรองรับเป็นภาษาจีนผมก็ไม่กล้าพูดหรอกว่าผมพูดภาษาจีนไม่เป็นนะฮะ เห็นไหมนี่ ปิดลงไปก็จะมีข้อมูลการขับขี่ของตัวรถนะครับ ข้อมูลตัวรถต่างๆ แล้วก็พวกกราฟิกบอกระบบการทำงานระบบความปลอดภัยนะฮะ นี่ไฟฉุกเฉินอยู่นี่นะครับ มี เอส โอ เอส นะครับ มีกล้องด้านในเห็นไหม ตัวกล้องตัวนี้มันจะแบบหันไปหาได้ด้วยนะ ถ้าคุณเรียกนะครับพวงมาลัยนะครับ นี่สามารถเลื่อนเสียงนะครับ วอลลุ่มได้เนี่ยนี่ได้สองฝั่งเลย แล้วก็พวงมาลัยเนี่ยดึงเข้าดึงออกได้หมดนะครับ แต่ว่าไม่ได้ปรับด้วยไฟฟ้านะครับ เป็นการดึงจากสลักนะครับ ปรับแมนนวลเอา เกียร์อยู่ตรงนี้ครับ นี่เหมือนพวก Mercedes นะ Mercedes-Benz นะครับ คันเกียร์อยู่ที่พวงมาลัยนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นไฟหน้านะครับ ไฟหน้าการเปิดปิดนู่นนี่นั่นนะฮะ เห็นว่าหน้าจอนี่ความละเอียดนะ หนังนี่ หนังกลับ นี่จะเปิดประตูใช่ไหมกดนี่ฮะคุณผู้ชม ปึ๊บนะแล้วก็มีหน้าจอนะครับ ยิงข้อมูลการขับขี่ขึ้นไปนะครับ Head Up Display นี่คร่าวๆนะครับ คือผมเนี่ยขับคนสุดท้ายแล้วก็ เวลาไม่เยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมค่อยแบบว่าไปลงเสียงเรื่องของข้อมูลตัวรถเพิ่มเติมให้ฟังกันแล้วกันนี่จะเห็นว่ามีโช้คนะครับดันประตูขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวจุดยึดนี่คือตรงนี้มันจะแตกต่างจากรุ่นไลด้าที่ไม่ได้เป็นประตูปีกนกนะครับ เบาะนั่งแถวที่สองนี่นั่งสบายกว้างนะฮะนี่ตรงนี้สามารถที่จะพับลงมาได้แต่ว่า ตอนนี้ไม่รู้มันติดอะไรอะนะครับตัวนี้มันยังไม่ได้เป็นตัวแบบ Production Car นะครับมีแอร์ตอนหลังให้มี ยู เอส บี Type C ให้ Type A ให้ตรงนั้น ด้านหน้าก็จะมี Type C ด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น นาฬิกากับอุณหภูมิ แต่ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะจับเป็นนาฬิกา ผมเข้าใจว่ามันจะจับจาก ดาวเทียมด้วยนะ แต่ตอนนี้มันน่าจะจับดาวเทียมจีนนะครับ เมืองไทยมันอาจจะต้องยังไม่ได้มีการปลดล็อกหรือว่ายังไม่ได้คุยกับภาครัฐนะครับ อันนี้มันจะเป็นน่าจะเป็นเวลาจีนด้วยซ้ำนะครับเบาะนุ่มนะครับ แล้วก็นั่งได้เอนกำลังดีนะครับ พนักพิงดันหลังได้ดีนะครับ มี ambient light ให้ หนังกลับนู่นนี่นั่น ก็คือแบบภาพรวมโอเค นี่ Airbag นะครับ ไฟเป็น แอล อี ดี ทัดเอานะครับ แต่ที่ผมไม่ชอบคือไม่ชอบไอ้การเนี่ย มันต้องกดออกน้ำหนักนะครับ ซึ่งมันแบบ มันต้องออกแรงอะ <laughs> ไอการกด เปิดปิดกระจกบานข้างนะครับ
Neta S มีกำลังมอเตอร์อยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้า แรงบิด หกร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ เอ ดับเบิลยู ดี แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาด เก้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบปีกนกคู่ ด้านหลังเป็นช่วงล่างอิสระ five link ครับ
อันนี้ในโหมด normal นะครับ การขับขี่ station แรกเราก็จะเป็นการลอง
ครับ
เหมือนศูนย์ถึงร้อยนะครับซึ่งทาง
ครับผม
Neta ก็เคลมไว้ว่าศูนย์ถึงร้อยเนี่ย สามจุดเก้า วิ
ครับ
นะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราลองกดได้เลยครับ
ครับผม
หมดไมค์ครับ หมดคันเร่งเลยครับ
อื้อฮือ ดึงแล้วเนี่ย
ครับ ครับ ไปครับ
อื้อฮือ
อ่าเบาครับ ยกครับ ไม่ต้องเบรกครับ ค่อยๆชะลอครับ
อ๋อโอเคครับ
โอเคครับ แล้วก็ไปทางซ้ายครับ
เมื่อกี้ ร้อยยี่สิบ เลยนะกว่าด้วยนะ
ครับ ใช่ครับ ค่อยๆ
ครับผม
ลอง handling ไปเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้าจะเป็นเลนเอ่อเหมือน chicane นะครับ lane change นิดนึง
อืม
ลองดูพวงมาลัยไฟฟ้าครับ อันนี้ก็โค้ง
รถมันรู้สึกเหมือนรถมัน
โค้งขวายาวๆนะครับ
หนักๆนะ
ใช่ครับ อ่าอันนี้เดี๋ยวเราชะลอนะครับ แล้วก็เราหักเลี้ยวขวานะครับ
ครับผม
สวยครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยๆตรงไปแล้วค่อยๆโค้งซ้ายเพื่อไปหา station ต่อไป
ครับ
ไปเลยครับ แล้วก็โค้งซ้ายต่ออีกทีหนึ่ง ข้างหน้าครับมาซ้ายนี้นะครับ เดี๋ยวทุกรอบเราก็จะขับอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาอยู่ที่ไพลอนล้มเนี่ยครับหยุดนะครับ อันนี้ station ถัดไปจะเป็นเอ่อ slalom
ครับ ครับ
ไปเรื่อยๆนะครับ เชิญ อาจจะงงนิดนึงเพราะว่าเป็นพวงมาลัยซ้ายนะครับ
ครับผม
สวยครับ เดี๋ยวเราโค้งยูเทิร์นไปนะครับ เดี๋ยวเราก็มาหยุดตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ข้างหน้าเราจะเป็นเหมือน lane change นะครับ มีสิ่งกีดขวางเราก็หักหลบปึ๊บปึ๊บนะครับลองดูได้เลยครับ
ครับผม
โอ้สวยครับซ้ายครับ ครับ แล้วก็เบาครับ ค่อยๆโค้งซ้ายไปครับ สวยครับ เราค่อยๆโค้งขวาครับ เพื่อไปเข้า station เดิมนะครับ
ครับผม
อ่า แล้วเดี๋ยวเราหยุดตรงนี้นะครับปึ๊บหยุดนิ่งนะครับ อันนี้เป็นลายทดสอบของเราทั้งหมด
ครับ
นะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวเราไปลองโหมดสปอร์ตกันนะครับ
ได้ครับ
ขออนุญาตนะครับปึ๊บเมื่อกี้เป็น normal นะครับ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นสปอร์ต รวมทั้งพวงมาลัย
อืม ครับ
เบรก กดเลยครับ เหมือนเดิมนะครับ
โอ้โฮ โอ้โฮ เยียดเลย
เยียดนะครับ โหมดสปอร์ต จะรู้สึกแตกต่าง
ครับ
เบาครับยกครับ
โอ้โฮ
โอเค
ร้อยสามสิบ
ค่อยๆชะลอไปครับ ไม่ต้องหยุดก็ได้ครับครับ
ร้อยสามสิบ เลยครับเมื่อกี้นี้ เร็วกว่าเมื่อกี้
ก็เร็วขึ้นมาอีก
ครับ
ลายเดิมเลยครับ ลองดูครับ
โอ้โฮ ดึงแบบ ตาเป็นไงบ้าง
โค้งซ้ายนะครับ
โอ้ย
ระบบมันทำงานมันก็จะมี emergency บอกนะ
อืม ไปเลยนะครับ
สไลด์ไปเลยครับ แล้วก็ไปขวาอีกรอบนะครับ รอบที่สามนะครับ
ไปได้เลยนะครับ
ไปได้เลยครับ
โอ้โฮ
ค่อยๆชะลอนะครับ
เออโหร้อยสี่สิบอ่ะ โอ้ ไปแล้ว โอ้ คือด้วยความรถมันใหญ่ด้วยเนาะ
ใหญ่ด้วยครับ
โอ้ย
มันคุมอยู่
มัน
ใช่ไหมครับ
แต่รถมันแบบด้วยความรถมันหนักเนาะ
ครับ นี่เดี๋ยวเราวนทางซ้ายนะครับเพื่อที่จะออกไป
อ้าวเป่าปากเลยเหรอยังไม่สุดเลยต้า
เก็บ ต่อ
นี่นี่ถ้าเกิดพวงมาลัยขวานี่ ซัดได้หนักกว่านี้นะ ที่ยังไม่สุดเลยรถมันแรงมาก หลักๆก็น่าจะอยู่ที่ในเรื่องของราคากับจะทำตลาดเมื่อไหร่นะครับซึ่งก็ยังไม่ได้ยืนยันนะครับว่าจะขายหรือเปล่าแต่ว่าเขาก็อยากจะให้เราเนี่ยได้มีโอกาสลองเจ้ารถยนต์คันนี้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะต้องถูกส่งกลับไปที่เมืองจีนละหลักๆเนี่ยตอนนี้มันมีแค่การผลิตที่เป็นตัวพวงมาลัยซ้ายซึ่งก็เตรียมที่จะจำหน่ายในยุโรปด้วยนะครับแต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยมันเป็นพวงมาลัยขวาเบื้องต้นเนี่ยเนต้าก็มีการที่จะเข้าไปคุยกับทางพื้นที่โรงงานของทางบางชันนะครับในการที่จะลงทุน ประกอบ เนต้านะครับซึ่งต้องไปดูกันอีกทีว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับรุ่นอะไรบ้างนะครับที่จะทำการประกอบในเมืองไทยแล้วก็ตัวเนต้าเองเนี่ยครับเขาก็เป็นแบรนด์รถยนต์ที่ถ้าอยู่ในเมืองจีนก็ถือว่าเป็นพวกสตาร์ทอัพในเรื่องความมั่นใจเนี่ยน่าจะต้องรอดูกันใช้คำนี้ละกันนะครับสำหรับคนที่มีความพร้อมแล้วก็ซื้อไปก่อนแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้า Neta V อย่างเงี้ยนะฮะผมก็เชื่อว่าหลายๆคน happy นะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่าง Neta V เนี่ยมันเป็นรถฟังก์ชันที่เน้นการใช้งานทั่วไปนะครับเน้นการขับใช้งานในเมืองอะไรพวกนี้หลายๆคนก็รับได้กับราคาระดับแบบ ห้าแสน กว่าบาทอะไรประมาณนี้นะครับแต่ในอนาคตอย่าง Neta U เองนะครับหรือว่าโมเดลอื่นๆเนี่ยผมว่าอันนี้ก็คงต้องรอทิศทางการทำตลาดต่อไปนะครับอย่าง Neta S นะครับถ้ารถเข้ามาขายจริงๆเมื่อไหร่เชื่อว่าเราก็คงจะได้นำมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งหรือได้มาลองขับกันและคงจะมาเล่าให้ฟังนะครับแต่จากการใช้งานวันนี้ระยะเบรกดีสั้นนะครับแล้วก็ อาการช่วงล่างเนี่ยมันจะมีอาการช่วงล่างที่เรารู้สึกว่ามันจะมีความเต้นๆสักนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตหรือว่าโหมดธรรมดาก็ตาม แต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่เรารู้สึกว่าเรารับได้ จุดที่เป็นจุดเด่นที่สุดก็คืออัตราเร่งนี่แหละที่ทำให้เราว้าวได้เลยนะครับ มันค่อนข้างที่จะหวือหวานะครับค่อนข้างที่จะดึง แต่ว่าผมยังมีความรู้สึกว่าอาการเหวี่ยงของตัวรถเนี่ยมันยังเยอะไปหน่อย ถ้าหากว่าลดอาการเหวี่ยงตรงนี้ลงมาเนี่ยน่าจะทำให้ตัวรถเนี่ยขับได้สนุกมากขึ้น หรือว่า control ตัวรถได้ง่ายมากขึ้นนะครับแต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นมอเตอร์หน้าหลังนะครับเวลาที่เรานั้นถอนคันเร่งเนี่ยนะครับตัวรถมันก็หน่วง ตรงนี้ครับมันเลยช่วยให้เราเนี่ยขับได้ง่าย แม้ว่าตัวรถจะมีอาการเหวี่ยงอยู่บ้างนะครับ ก็ฝากทุกท่านกดติดตาม MassAutoCar ในทุกช่องทางอีกเช่นเคยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ